ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับวันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อคูณพุทธโธนะครับมาแบ่งปันให้บูชากันเช่นเคยนะครับก็จะเป็น EP ที่ 40 ของผมแล้วนะครับก็มาชมที่หน้าท่านก็จะเป็นเหรียญรุ่นเฮงๆนะครับ91 ปีนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างด้วยกันนะครับก็จะมีครบทุกเนื้อนะครับแต่หน้าของท่านที่เห็นอยู่ก็จะเป็นรายการหน้ากากทองคำนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เรามาชมที่เหรียญนะครับเหรียญก็จะ ตรงที่กล่องก่อนนะครับกล่องก็จะเป็นเขียนคำว่าหลวงพ่อคูณพุทธโธนะครับรุ่นเฮง91นะครับออกณวัดโนนสะอาดนะครับวันที่31พฤษภาคมพ.ศ. 2557นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะออกสไตล์ ลายจีนๆนะครับเป็นขอบนะครับเรามาชมที่เหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูปไข่นะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับแล้วก็จะแปะด้วยหน้ากากทองคำอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมได้เอาไปเลี่ยมกันน้ำนะครับเอาไว้นะครับเพื่อรักษาผิวพระนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับเขียนว่าหลวงพ่อคูณสุโธนะครับเป็นลายของจีนอยู่ รอบขอบนะครับแล้วก็จะมีโค้ดนะครับที่ห่วงนะครับแล้วก็มีเลข9นะครับที่ไหล่แล้วก็มี number นะครับที่สังกติแล้วก็มีโค้ดกลมๆนะครับที่สังกติอีกตัวหนึ่งนะครับ เหรียญก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นปกแปดรอบหลวงพ่อทิมนะครับเขาก็ บอกว่าเป็นเหรียญสองหน้านะครับก็หลวงพ่อทิม อีกด้านหนึ่งหลวงพ่อคูณนะครับก็เป็นปกแปดรอบหลวงพ่อทิมนะครับต้นฉบับนะครับ ก็จะเป็นเขียนว่าอำเภอด่านขุนทดนะครับวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นเหรียญที่สวยงามออกแบบได้สวยงามนะครับแล้วก็ราคาผม ได้เอามาปล่อยราคาที่ต่ำกว่าทุนนะครับมาแบ่งปันนะครับสนใจก็สามารถทักทายมาได้นะครับอีกเหรียญก็จะเป็นเนื้อ เงินนะครับลง หน้ากากทองคำครับเหรียญนี้นะครับก็จะสร้างด้วยกัน100เหรียญเช่นกันนะครับก็จะทุก2รายการนี้ก็จะสร้างรายการละ100เหรียญนะครับก็เป็นรายการที่สร้างน้อยนะครับแล้วก็น่าสะสมนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรามาชมที่เหรียญนะครับเหรียญก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็มีหน้ากากทองคำนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับเหนือหัวไหล่นะครับเป็นโค้ดกลมนะครับแล้วก็ ไหล่ก็จะตอกเลข9นะครับก็จะมีโค้ดที่สังกติ2ตัวนะครับคูณนะครับอีกข้างล่างก็เพิ่มพิเศษนะครับก็จะเขียนคำว่า โค้ดรันหมายเลขครับ50ครับที่ห่วงก็ต่อโค้ดอีกนะครับ ก็จะเป็นขอบลายจีนเช่นเดียวกันนะครับเหรียญออกแบบได้สวยงามคมชัดนะครับ ดูขอบตัดนะครับ อีกด้านก็จะเป็นต้นแบบก็จะเป็นปก8รอบนะครับของหลวงพ่อทิมนะครับ ก็จะเขียนอำเภอด่านขุนทดนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญสร้างออกแบบได้สวยงามครับ เป็นเหรียญที่แท้และก็ทันหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญชุด หน้ากากทองคำนะครับ เป็นท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเอาไปเลี่ยมจับทองหรือว่าจะเอาไปบูชาก็สามารถ บูชาได้นะครับ ผมจะเอามาปล่อยต่ำกว่าราคาทุนแน่นอนนะครับ เป็นราคาที่แบ่งปันไปพี่น้องๆนะครับ ที่สนใจอยากจะเก็บอยากจะสะสมนะครับ พี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ผมก็จะ ทิ้งนะครับเป็นลิงก์นะครับของเพจหรือลิงก์ของ LINE นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตามที่พี่ท่านใดนะครับสะดวกที่จะ ติดต่อในช่องทางไหนนะครับ เหรียญประกันแท้นะครับ ที่เช่าไปจากผมประกันแท้ทุกรายการนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับมีรุ่นใหม่ๆจะเอามาแบ่งปันเอามา ให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ